ซึ่งมันมีงานอย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้ต้องทำทุกวันเลย ก็คืองานทำพวก report ซึ่งมันเป็นงานที่ทำซ้ำซ้ำซ้ำกันบ่อยๆทีนี้พอเรามี
ครับ
AI แล้วเราก็ AI มันน่าจะทำแทนที่เราจะไปนั่งทำเอง
ครับ
จะสั่งให้ AI ทำแล้วก็ให้ส่งแทนเราทุกเช้า ด้วยเวลาเพียงอึดใจเดียว
ก็มาแล้ว
ก็สร้าง report ออกมาให้เรา แล้วก็ทำเป็นไฟล์ PDF ให้ด้วย จาก Insight เนี่ยไม่ได้แค่ให้ดูเฉยๆ แปลให้ด้วยว่า
ครับ
action ควรเป็นอะไร Manus เนี่ยมันมีฟีเจอร์ในการส่งอีเมลได้เลยนะโอ้ย Passive Income คิดตังค์ลูกค้าเจ้าละพันพอ
มี เลย
80%แล้ว80,000 สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการหมาล่าเทคนะครับ กับผมพงษ์ครับ นักสื่อสารเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาทำงานกับพี่ฮาร์ดอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
แต่เราจะไม่ได้ทำเอง
เราจะให้ใครทำให้เหรอวันนี้
เราจะให้ Manus AI ทำให้
อีกแล้ว เป็นอีก EP ที่เราจะใช้แรงงานของ AI เยี่ยงทาส
ใช่ครับ เพราะว่าทุกวันนี้นี่เราบอกว่านับวันนับวันเราจะยิ่งขี้เกียจขึ้นเรื่อยๆ งานอะไรที่เราเคยทำเราก็โอนให้ AI ทำให้
พี่พงศ์ผมนึกถึงอันหนึงมันเป็นมีมในอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมันจะเป็นมีมแบบการ์ตูนสามช่อง
ครับ
ช่องบนก็มีคนใช้ AI ในการเป็นที่ปรึกษาทางแบบว่าจิตแพทย์เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ระบายพูดคุยใช่ไหม
ครับ
แต่ช่องล่างจะเป็นเหมือนพวกเรา developer มันจะเป็นภาพแบบว่าเราเครียด AI เครียด AI ใช้แรงงาน AI เยี่ยงทาสนะผมนึกถึงภาพนั้น
ครับ ซึ่งมันมีงานอย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้ต้องทำทุกวันเลย ก็คืองานทำพวก report
ครับ
สมมุติว่าผมรับงานลูกค้ามาลูกค้าเป็นโรงแรมอย่างนี้ แล้วก็เวลาที่มีคนมาพักในห้องพักในโรงแรมอย่างเงี้ยเราต้องทำเป็นพวก report
อืม
Report ก็บอกว่ามาจากประเทศไหนมั่งเท่าไหร่ยอดขายเมื่อวานเป็นเท่าไหร่
ครับ
เออเราจะต้องบอกว่ามีการทำเป็นพวก BI อ่ะเออเอา
ครับ
Data import Data มา
เป็น report เป็นชาร์ตอะไรใช่ไหม
อืมครับ
เล่าเป็นภาพรวมก่อนได้ไหมว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะไปยังไงกันวันนี้
อืม
มันเราจำลองสถานการณ์ว่าเราเป็นโรงแรม เราทำอะไรให้โรงแรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะเอาข้อมูลจากโรงแรมเนี่ยมาลงในที่เป็นชีตชีตเหมือน Google Sheet
อ่าใช่
เหมือน Excel
ข้อมูลมันจะวิ่งเข้ามาครับใน
ครับ
Excel แหละ
ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่อาจจะใช้คนหรืออาจจะใช้ระบบก็แล้วแต่ก็จะมี Excel หนึ่งที่เป็นชีตไล่ลงมาว่าแขกคนไหน
นี้มาพักวันนี้จองมาตั้งแต่วันนี้มาพักห้องแบบไหนราคาเท่าไหร่
ด้วย อ่า ราคาเท่าไหร่
มันก็บรรทัดหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับแล้วไอ้ชีตตัวเนี้ยผมจะได้ Data จากอันเนี้ยทุกวันเลย
ครับ
แล้วผมก็ต้องมา generate เป็นชาร์ต
เวลาเราอ่านมันก็จะยากหน่อยเราก็ต้องสรุปเป็นชาร์ตจะได้มองง่าย
มองง่ายครับว่าเมื่อวานนี้มีคนมาพักกี่บาท
เออ ครับ
รวมแล้วห้องแบบไหนมั่งกี่บาท
มีกี่มีลูกค้ากี่ท่านท่านละกี่บาทรวมไปแล้วเท่าไหร่
เป็น PDF สวยๆพอเราทำเสร็จแล้วเราก็
อ่าครับ
export PDF นี้ แล้วก็พิมพ์อีเมลส่งไปให้ลูกค้า
ครับ
เออซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้ทำถึงขั้นทุก
คำว่าลูกค้าหมายถึงเจ้าของโรงแรมนะ
เจ้าของโรงแรม
จะได้รู้ว่าเมื่อวานเนี้ยมีมีการแบบว่า
เออ ใช่
กี่ห้องเท่าไหร่อะไรยังไง
ซึ่งมันเป็นงานที่ทำซ้ำซ้ำซ้ำกันบ่อยๆทีนี้พอเรามี
ครับ
AI แล้วเราก็AI มันน่าจะทำได้
อืม
เออเราก็เลยเราจะลองมาให้ AI เนี่ยแทนที่เราจะไปนั่งทำเองอะ
ครับ
จะสั่งให้ AI ทำแล้วก็ให้ส่งแทนเราทุกเช้าเลย
ได้
เออ
งั้นเรามาเริ่มทีละ step กันว่าเราจะเริ่มจากไหนกันครับตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมจะเป็นคนขอกดนะ แล้วเดี๋ยวพี่พงศ์อาจจะเป็นคนช่วยบอกผมว่ากดอะไรต่อไป
โอเคครับ
ได้ เราจะเริ่มมาจากข้อมูล
ข้อมูล
ที่เรามีกันอยู่ในมือดีไหมตอนนี้
นี่แหละบรรทัดหนึ่งก็คือลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ จองเข้ามาแล้วก็เข้ามาพักแล้ว
ใช่
เราจะเห็นคอลัมน์ price ข้างล่างตัวนี้คอลัมน์ price ตัวนี้
เป็นราคา
นะครับแล้วก็คอลัมน์ customer name คือชื่อลูกค้าส่วน country ก็คือว่ามาจากประเทศไหน
ประเทศไหน
ครับแล้วก็ check in date ก็คือวันที่เขาเข้ามา check in check out คือวันที่
ครับ
check out ออกไป
ซึ่งตรงเนี้ยเนื้อหาของแต่ละข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปใส่ใจจำมันมากนักหรอกก็ประมาณว่าเป็นรายการของลูกค้าที่มาจองโรงแรมเรานั่นแหละ
อืม
มันจะมีอะไรก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไป
อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ Data จริง
ไม่ใช่จริงอะ
อันนี้เป็น Data ที่เราสร้างมาเพื่อจะทำให้ดู
ครับเดี๋ยวจะหาว่าเราไป
ไปเอา Data ลูกค้ามาครับไม่ได้เอาอะไรนะลูกค้าจริงมานะครับ
ข้อมูล ที่ไหนมาไม่ใช่ครับ เป็นการแบบว่าสุ่มข้อมูลขึ้นมาแล้วก็ให้ generate ออกมาเป็นข้อมูลปลอมเนาะ
โอเคครับ
ครับ ถัดมา
จาก Data ตัวนี้เราต้องมาเริ่มคิดก่อนว่าใน way ที่เราทำเนี่ย
อืม
step ในการของที่เราทำมีอะไรมั่ง
ครับ
เราก็ต้องหนึ่งต้องเปิดไฟล์นี้ให้ได้ก่อน
ใช่เปิดไฟล์คือให้ AI เปิดไปเหรอ
AI เปิดไฟล์แทนเราให้ได้ก่อน
เออ
ปกติเราเป็นคนเปิดไฟล์
ใช่ครับ
ดังนั้นเราต้องให้ AI เปิดไฟล์แทนเราให้ได้
แต่ปัญหาคือถ้าเราจะให้คนอื่นมาดูไฟล์เราต้องเปิดไฟล์เป็นสาธารณะไง
อันนี้เราไม่จำเป็น
อืม
เพราะว่าเราสามารถกำหนด permission ได้
ครับ
ดังนั้นเราจะสามารถไอ้ตรงที่เราแชร์ตัวเนี้ย
ครับ
เราจะสามารถแชร์ให้เฉพาะ AI ของเราเข้ามาได้
ก็คือกรอกอีเมลของผู้ที่จะอนุญาตให้ดู
ใช่ ใช่ซึ่งเราก็สร้างอีเมลของ
ครับ
AI ขึ้นมาไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ทำงานนี้โดยเฉพาะ
อันนี้ผมเล่าให้ฟังเพิ่มเติมคือว่าปัญหาคือเราอยากจะให้ AI มีอีเมลเป็นของตัวเองเสมือนว่าAI เป็นลูกน้องจะเป็นพนักงานคนหนึ่ง
อืม
ครับแล้วก็มี AI ของมีอีเมลของตัวเองในการเข้ามาที่นี่นะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เราจะเอาอีเมลจริงของเราให้มันเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยปลอดภัย
อืม
มันก็ดูว่าอันตรายเนาะ
เดี๋ยวมัน access ไฟล์นู้นไฟล์นี้เรา
เพราะว่าอีเมลเรามีความลับอะไรมากมายเราไม่อยากให้ใคร
รวมทั้ง password เราด้วย
password เราด้วยใช่
เราก็ไม่อยากแชร์
เราก็เลยไปสร้างอีเมลขึ้นมาโดยเฉพาะ1ตัว
ครับ
แล้วก็มอบให้ AI ตัวนี้เอาไปใช้
ครับ
นะครับโดยที่เราก็สามารถระบุได้ว่า AI เนี่ยมีขอบเขตในการเข้าถึงอะไรบ้างในสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เรา
อืม
control ทุกอย่างง่ายขึ้น
โอเค
โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปทำเทคโนโลยีซับซ้อนก็สร้างอีเมลมาอันนึงไงง่ายๆครับ
ครับ อันนี้เราสร้างไว้ละอีเมลง่ายๆครับก็คืออีเมลที่ชื่อว่า
ใช่
user คือ manatnamat
อืม
70
แมนนัทนามัด
manatnamat ง่ายไหม
โอ้จำ
ง่ายจำง่าย
ง่าย ผ่านเดี๋ยวก็ลืมแล้ว
อันนี้เป็น password ที่เราสร้างเอาไว้เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นทุกคนไม่ต้องไป
ครับ
login นะเดี๋ยวมันจะไม่ใช้ไม่ได้ละ
เพราะว่าเดี๋ยวจบนี้แหละเราเปลี่ยน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนละเดี๋ยวเราเปลี่ยนละนะครับเราก็มี
password ละ
user กับ password
อืม
แต่ทีนี้เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้ตัวAI เนี่ยไปอ่านไฟล์นี้แหละ
ใช่
ก็ copy URL ไปเลยเหมือนกับที่เราทำได้
ได้ ซึ่งพี่คง
นะครับ
copy ไปใส่ในนั้นแล้ว
ใช่ก็คือ URL ตัวนี้นะครับ URL ตัวนี้ บอกว่าให้อ่านไฟล์นี้โดยใช้ username นี้และ password นี้
ก็คือบอก username password ไปเลย
ครับบอกไปเลยให้มัน login ดูให้ login ได้ไหม
ว่าทำได้ไหมนะครับ
copy เลยนะครับปุ๊บ
ได้
พี่ฮัทแต่ที่ Manus
นี่คือคำสั่งแรกของเรา
ใช่
เราจะทำแบบนี้นะเดี๋ยวเรากดปึ้งแล้วให้มันวิ่งเนี่ยเขาเปิดเบราว์เซอร์จริงนะ
อ่านไฟล์ให้ได้ นะเปิดเบราว์เซอร์
มีเบราว์เซอร์จริงขึ้นมาเลย
ครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องยังไม่ได้ login นะยังไม่ได้ login เราเห็นแล้ว
เขาก็เปิดหน้า Gmail ขึ้นมา
Gmail นะครับรู้ว่าต้อง login เข้าไปเพราะว่าเรา protect เอาไว้
เรียบร้อยนะ
ครับผมเข้าได้
เข้าลิงก์ได้ละ
นะครับเปิดไฟล์
ก็เห็น
ใช่เห็นแล้วเดี๋ยวมันจะนั่งก๊อปข้อมูลมา step แรกอ่านไฟล์ได้ เดี๋ยวเราไปที่ step ถัดไปกัน
ได้
เอาละ Manus อ่านไฟล์ได้ละ
อืม
ทีนี้ในการทำงานของผม step ที่2เนี่ยเมื่อผมได้ไฟล์มาแล้ว ผมจะเอาไฟล์เนี้ยมาสร้างเป็นชาร์ต
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ต้องใช้แบบตัว BI tool ต่างๆ ในการสร้างชาร์ตแล้วก็ export เป็น PDF ซึ่งยาก
ยากเพราะว่าตามปกติแล้วอ่ะการที่คนเราจะทำได้อ่ะมันต้องมี skill พิเศษแปลว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะการที่คุณจะต้องมาเรียนเงี้ยหรือว่าต้องมาทำเองอ่ะมันยากคุณก็ต้องจ้างใครสักคนหนึ่งที่แบบเป็น
อืม ใช่ ใช่
expert มา
ทุกครั้งที่ผมจะทำอ่ะผมก็ต้องไปดูวิธีทำอีกทีหนึ่งทุกครั้งเลย
ถึงแม้เราจะเป็นคนในวงการเทคโนโลยีนะแต่ว่าเวลาทำมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานอันนี้ทุกวันเราก็จะลืมเนาะ
เออ ใช่ เออ ครับครับ
มันไม่ได้จำได้
แต่พอมี AI แล้วเนี่ยเราจะดูซิว่า AI มันทำได้ไหม
อืม อืมด้วยการสั่งมัน prompt ถัดไปถูกไหม
ใช่ผมจะ
ได้
prompt ถัดไปคราวนี้ผมต้องการ
ครับ
bar chart ก่อน
ครับ
bar chart แสดงข้อมูลเปรียบเทียบยอดขายจากห้องพักแต่ละชนิด เป็นเงินบาท
ครับ
ก็คือว่าเรามีห้องพักชนิดแบบว่า deluxe ห้องพักชนิดธรรมดาห้องชนิดแบบว่า double bed อะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะรู้ว่าแต่ละแท่งเนี่ย ว่าแบบไหนที่มันได้ตังค์เยอะสุด
อืมครับ
อันนี้หนึ่งก่อนสองเราอยากได้ pie chart
ครับ
เปรียบเทียบลูกค้าว่ามาจากประเทศไหนเยอะนะ
จะได้เห็นว่าส่วนอัตราส่วนว่าน้อยเยอะอ่าครับ
ใช่ใช่แล้วลูกค้าประเทศไหนสำคัญ
ครับ
ประเทศไหนมาเยอะยอดรวมจำนวนเงินที่ขายได้เป็นเงินบาท
ครับ
แล้วกันจริงๆแล้วข้อมูลมีเยอะกว่านี้นะแต่เอาแค่นี้พอ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขา save เป็น PDF PDF มันจะได้เป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งที่แบบว่าสามารถส่งให้
จะได้เปิดอ่านง่าย
เปิดอ่านเปิดอ่านให้ส่งให้ลูกค้าเรา
อืม
ลูกค้าเอาคลิกทีเดียวก็เปิดอ่านได้ลองดู
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อด้วย prompt ที่2ซึ่งเมื่อกี้พี่พงศ์บอกว่าเป็นเงินบาทใช่ไหมแปลว่าในนี้มันเป็นเงินดอลลาร์ถูก
มัน เป็น
อ๋
USD มัน USD
อเป็น USD ดอลลาร์แต่ว่าแค่ในตารางก็ไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองดูว่า
ครับ
AI จะทำให้เราได้ไหม
ครับ
แล้วผมวาง prompt แล้วก็ enter ไปต่อ prompt ที่2นะมาดูว่า มันทำอะไรต่อ
มีอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยแนะนำสำหรับคนที่ใช้ Manus หรือว่าจริงๆแล้วทุกๆตัวเลยนะ
ครับ
คือเวลาที่เราให้ AI มันสร้างชาร์ตให้อะ มันจะสร้างเป็นมันใช้โปรแกรมพวก Python ในการสร้าง
ครับ
ซึ่ง Python อ่ะเวลาที่มัน render ฟอนต์ไทยอ่ะปกติแล้วอ่ะ
ครับ
agentic อ่ะ
อืม
คอมพิวเตอร์มันไม่มีฟอนต์ไทยอยู่ดังนั้นเวลาที่ออกมาเนี่ยหลายๆครั้งถ้าเราสั่งให้ render chart เฉยๆเราจะเห็นฟอนต์เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
อืม
มันมีการใช้ฟอนต์ที่ไม่ถูกต้องด้วยเพราะว่าในระบบมันคงจะไม่ได้มีฟอนต์ของพวกเราเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้พี่พงษ์ได้เพิ่มการบอกไหมว่าใช้ฟอนต์อะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งเราบอกว่าให้ใช้ฟอนต์ไทย แต่ว่าวิธีการบอกอะมันมีเคล็ดลับนิดนึง
ครับ
คือเราต้องบอกว่าให้ install ฟอนต์ไทย
ครับ
ก่อนที่จะสร้างชาร์ต
ผมย้อนกลับไปอ่าน prompt ได้ไหมว่า prompt
ได้ครับ
ที่พี่พงษ์เตรียมไว้
อยู่อันนี้ครับ
อยู่นี่นะครับ
โดยก่อนสร้างชาร์ต
นี่
ให้ install ฟอนต์ไทยก่อน
อ่า
เพื่อทำให้ชาร์ตแสดงผลไทยได้
อ๋อแทนที่จะบอกว่าใช้ฟอนต์แต่เราต้องบอกว่า
อืม
install ฟอนต์แทนเพราะถ้าบอกว่าใช้ฟอนต์บางทีมันไม่รู้ว่าต้องไป
ใช่
install ก่อน
ครับ
อ่าครับ
แม่นัทก็พยายามสร้างนี่เห็นป่ะว่ามัน run โปรแกรมโปรแกรมในนี้เป็นโปรแกรมภาษา Python
Python เออครับ
นะครับเพราะว่ามันใช้ Python ในการสร้างชาร์ตแล้วเดี๋ยวมันก็จะรวบรวมชาร์ตต่างๆเนี่ยเข้าไปใน PDF เอาล่ะ ด้วยเวลาเพียงอึดใจเดียวแมนัทก็สร้าง
ก็มาแล้ว
report ออกมาให้เราสวยงาม
ใช่ครับ
แล้วก็ทำเป็นไฟล์ PDF ให้ด้วยเนี่ยคลิกที่ไฟล์ PDF
เดี๋ยวลองคลิกเพื่ออ่านก่อนนะจึ๊บ
โอ้โห สวยไหมล่ะ
มีฟอนต์ที่ดีนะครับ
เคลมด้วยนะเป็นผู้จัดทำ
เพื่อจะทำ
ผู้จัดทำคือ Manus AI นะฮะ มีวันที่
กลัวเราไม่รู้นะ
ครับสรุปผลการวิเคราะห์ต่างๆไปให้ด้วย
ห้องพัก standard มียอดขายสูงสุดเท่าไหร่ห้องพักอะไรต่างๆมีเท่าไหร่ครับ
ครับ ลงมา
ไล่ไปนะครับอันนี้เป็น
Visualize ห้องพักแบบไหนขายได้เท่าไหร่
ก็แบ่งตามประเภทยอดประเภทห้องพัก
ใช่ นะครับตรงนี้จะสวยงามยอดขายตามประเภทห้องพัก
มี standard มีห้องพักอะไรต่างๆนานา
สวีทมี deluxe นะครับ เราให้สร้างเปรียบเทียบลูกค้าแต่ละประเทศ นะครับ ก็จากเยอรมันมากที่สุดใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้วอื่นๆมากที่สุด
อื่นๆ
แต่ว่าอื่นๆก็ช่างมัน
อืมครับ
แล้วก็มีประเทศเยอรมันประเทศอินเดียอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็บอกเปอร์เซ็นต์ให้สวยงามตารางสรุปข้อมูลสำคัญ
อืม
ก็คือสรุปให้สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์โอ้ทำ table ให้ด้วยทำเกินคำสั่งแล้วเนี่ยมีข้อเสนอ
เจอกัน
เชิงธุรกิจด้วยนะ
ข้อเสนอแนะเหรอครับ
จากการวิเคราะห์ข้อมูล ควรเน้นการบริหารจัดการห้องประเภท standard ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เนื่องจากมีอัตราการจองและยอดขายสูงสุด
อืม
ส่วนการตลาดตามภูมิภาคควรพัฒนากลยุทธ์การตลาดเฉพาะสำหรับตลาดอย่างเยอรมนีอินเดียบราซิลและ USA
อืม
แปลว่าอะไรทำการตลาดกับพวกนี้เยอะเพราะนี่คือกลุ่มลูกค้าที่
ที่รัก
ของเราที่รักเราที่มา
เป็นแนวผู้แบก
ที่เรา
ผู้แบกเอาโรงแรมเราอยู่
เออ
ครับ
โอ้นี่คือจาก Insight เนี่ยไม่ได้แค่ให้ดูเฉยๆ แปลให้ด้วยว่า
ครับ
action ควรเป็นอะไรเพราะว่าเขารู้ตัวการจองว่ามันมาจากช่องทางไหน จากข้อมูลแสดงใช้งาน OTA ที่หลากหลายควรมีความประสิทธิภาพของแต่ละช่องทางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจอง เขาบอกให้เราว่าเราควรจะไปทำ visualization
อืม
ของช่องทางการจองด้วยเออไม่ใช่แค่นี้
ครับ
โอ้ดีนะเนี่ย
เป็น report ที่ดีนะครับ
ทีนี้เราได้ report แล้วในปกติผมก็จะต้องส่ง report นี้ไปในอีเมลของลูกค้าจริง ๆ แล้ว Manus เนี่ยมันมีฟีเจอร์ในการส่งอีเมลได้เลยนะ เพียงแค่ลูกค้าให้ส่งอีเมลไปที่นี่เรามี connector แต่ว่าการใช้ connector มันต้องการ human in the loop คือเราต้องการ confirm เดี๋ยวเราจะต้องการเอา process เนี้ยไปเซตให้เป็น automation
ครับ
หมายถึงว่าทุก9โมงเช้าอ่ะอ่านข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับลูกค้าเลย แต่เราไม่อยู่ตรงนั้นไง
ก็คือแทนที่เราจะมานั่งนั่งทำแบบที่เราทำเมื่อตะกี้อีกรอบหนึ่งแปลว่าถ้าสมมุติว่ามันมีไม่มีระบบอัตโนมัติ
อืม
ผมก็ต้องตื่นเช้ามามาทำสิ่งนี้อยู่ดี
ทำซ้ำๆทุกวัน
ผมไม่อยากตื่นเช้ามากนะ ผมแบบว่าอยากจะนอนตื่นสายอีกสักครึ่งชั่วโมง
เออหรือว่าไปทำอย่างอื่น
ก็ทำอย่างอื่นก็ได้
เออ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอาจจะสามารถสั่งให้มันอะมาทำงานแทนเราทุกๆเช้า
ใช่
โดยอัตโนมัติถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นในการที่เราจะส่งสิ่งนี้ได้ เราก็ต้องมี prompt ที่จะในการส่งอีเมล
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ connector ของมัน เราก็บอกว่างั้นเดี๋ยวช่วยเปิดอีเมลเลย
อืม
เราก็เอาลิงก์ตัวเนี้ยใส่ไปในอีเมล
อืม
แล้วก็ส่งเมลให้หน่อย
ครับ
ก็เป็นที่มาของอีก prompt หนึ่งครับ
เราจะไปดู prompt ที่เราจะใช้อันถัดคือสร้างลิงก์ PDF แล้วก็ใช้ Gmail ในการส่งอีเมล ต้องล็อกอินอีเมลนี้ด้วย password ที่ระบุเลย
อืม
เพื่อจะได้แบบว่าทำให้ความซับซ้อนในการส่งเมลมันง่ายขึ้น
ใช่
แล้วอีเมลนี้ก็เป็นอีเมลอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นอีเมลเฉพาะอยู่แล้ว ไม่ได้แบบว่าเข้าถึงอื่นๆเราก็ยอมให้ password มาได้
เป็นอีเมลของเขาเองอ่ะ
ของเขาเองอะสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ
ใช่ access ไฟล์ได้ไฟล์เดียวเราไม่
เออได้ไฟล์เดียว
อีเมลไปที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
copy prompt นี้เลยครับ
copy แล้วก็วาง prompt ถัดไป
ความคาดหวังคือ เดี๋ยว Manus ต้องเปิดตัว ตัว UI อ่ะ Chrome อ่ะ เบราว์เซอร์อ่ะ
เข้าไปยังอีเมลเรา
เออ
ก็เข้าอีเมลที่เรา
อีเมล Manus เอง
ให้ใช่ login
อืม ครับ
แล้วก็กดพิมพ์อีเมลด้วย
ใช่ generate link เอาลิงก์วางในอีเมล
อืม
แล้วก็ส่งหาตัวเอง
ครับ
แล้วกด send
send นะ
ครับ
จริงๆเราจะให้ส่งหาคนอื่นก็ได้นะเพียงแต่ว่านั่นมันเป็นตัวอย่างเราก็เลยแบบว่า
อืม ให้ส่งหาตัวเองไป
ให้ส่งหาตัวเองง่ายดี
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะผมอยากให้เห็นจังหวะที่มี หน้าจอขึ้น
ที่เขา นะขึ้นมาละขึ้นมาละ อันนี้ก็เปิดเมลมาเนี่ยเปิดเมลตัวเองขึ้นมาละทีนี้เราก็จะลุ้นทุกครั้งแหละว่ามันคลิกถูกไหมมันก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ครับ
อันนี้คือเขา typing เขาบอกเขา typing Gmail ผมว่าเขาใส่เข้าไปตรงนี้แล้วเราไปดูกันว่าเขาจะส่งไปหาเราได้ไหมผมว่าเขาส่งแล้วนี่ไงจริงแล้วเขาส่งละเห็นอีเมลละ
ว่า เดี๋ยวเราไปเปิดเบราว์เซอร์ที่เป็นอีเมลที่เราเปิดทิ้งไว้ดีกว่าก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมขอ
ไปเปิดอีเมล ครับ
refresh ทีหนึ่ง
รายงานกับเมลข้อมูลลูกค้า
มาครับผมกดเข้าไปอ่าน
อืม
ก็คือนี่ไงมีการ ส่งลิงก์แล้วก็เขียนอะไรบางอย่างให้เราอ่านตรงนี้เดี๋ยวผมกดลิงก์เลยแล้วกัน
ครับ ก็คือตัวเมื่อกี้นี้แหละ
ก็คือไฟล์ตัวเมื่อกี้แหละ
ครับส่งมาให้เรา โอ้ลูกค้าได้ไฟล์แล้ว ถือว่าสำเร็จแล้วนะสำหรับการทดสอบ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ เดี๋ยว step ถัดไปอ่ะเดี๋ยวเราจะทำสิ่งนี้ให้เป็น automate ทุก9โมงเช้าให้มัน run ให้
สมมุติว่าถ้าผมออกไอเดียเพิ่มในการทำตัว report ตัวเนี้ยถ้าสมมุติเรามี การสั่งให้เขาวิเคราะห์อะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้
โอ้
รายงานมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ก็สมบูรณ์เรื่อย
ผมว่ามันจะเปรียบเหมือนเนี่ยเป็นมืออาชีพในการวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะ
ๆครับ
พอดีว่าบังเอิญว่าเราวิเคราะห์ง่ายๆมันก็เลยเป็นชาร์ตง่ายๆยังไม่ได้ลงลึกถึงข้อมูลอะไรมากนัก
แล้วลองนึกภาพเลยว่าถ้าผมรับลูกค้าสัก40คน
ครับ
ผมก็ตั้ง process นี้ไว้ 40อันเช้า 8โมงเช้า
ตั้ง ใช่ แล้วทุกวันก็ยิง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 ไปเลย
โอ้ย passive income
passive income ได้ <laughs> ได้ได้ได้
ใช่ไหมคิดตังค์ลูกค้าเจ้าละพันพอ80 คนก็80,000
ใช่ แล้วที่สำคัญอ่ะ
สบายสบาย
มันไม่ได้รายงานเป็นรายงานง่ายๆด้วยมันเป็นรายงานเชิงลึกถ้าสมมติว่าเราสั่งมันเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกหรือเรามีข้อมูลที่มันมากขึ้นกว่านี้อีก
เออ อืม ครับ
ดีไม่ดีรายงานมันออกมานี่แบบว่าตรงใจกับคนที่อ่านเลย
อืม ครับ
ครับ
เดี๋ยว step ถัดไปเดี๋ยวเราไป set up schedule กัน นี่ฮะ Manus มันมีฟีเจอร์ตรงนี้ที่ว่า schedule
ครับ
schedule การที่ตั้ง automation ให้ทำงานตามเวลาที่เรากำหนดไว้ โดยที่เราไม่ต้องอยู่กับ Manus ก็ได้
ซึ่งเราก็จะทำไอ้ step เมื่อกี้แหละแล้วส่งไปให้มันทำแบบเนี้ย
ใช่หนึ่งสองสามตามเวลานะฟีเจอร์มันอยู่ตรงนี้ครับ
ตามเวลา
กดตรงนี้นะ แล้วเราก็กด schedule ตอนแรกมันอยู่ที่
ทางนี้ซ้ายมือ
all ใช่ไหมเราก็กดที่
ครับ
schedule
ครับ
พอกดที่ schedule เนี่ยแล้วเราก็กดปุ่มนี้
ครับ
view all schedule tasks แล้วเรากด new schedule ตรงนี้
มันก็จะมีตัวสร้าง new ขึ้นมา
ใช่ new schedule แล้วกด new schedule อันนี้ก็ตั้งชื่องานตัวนี้ หรือว่าตั้งชื่องานพี่อัตชื่อว่า
ผมตัวอะไร daily กัน
daily report
นี่ report
คราวนี้เราไปเอา prompt เมื่อกี้นี้มาใส่
ก็คือกลับไปที่พร้อมผมจะ
ตรงนี้เราก๊อปทั้งหมดเลยนะ
ถึงนี่ถึงนี่
ถึงนี้ครับหนึ่งสองสามเมื่อกี้นี้แหละที่เราทดสอบเรียบร้อยแล้ว
ผมก็จะไปวางไว้ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
เท่านี้เลย
ครับ
นะครับ แล้วเราก็กำหนด schedule ตรงนี้ว่า run แบบทุกวันสมมติอยากได้ทุกวันแล้วก็เลือกเวลานะครับ
สมมติ daily พอจะแบบว่าเช้าหน่อยอะ
สมมติถ้าเกิดว่าอยากส่ง8โมงเราก็เลือกตอน8โมง
ไล่ไป 8 โมง
ทุกวัน8 โมงก็จะ
นี่8 โมงเช้า
ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็ save เลยเหรอ
เราก็ save ไว้เพราะ8โมงมันก็ run กด save เลย
save เลยนะครับ
นะครับ เสร็จแล้วได้ daily report ละ
อืม
เดี๋ยว8โมงตัวนี้ก็ run ละเท่ากับว่าตอน8โมงปุ๊บเดี๋ยวมีรายงานส่งไปที่ลูกค้า สบายไหม
สบายสบายครับ
สบายเลยนะผมว่าซึ่งงานมันมีหลากหลายเลยนะ
มันสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างผมอยากให้ยกตัวอย่างหน่อย
ครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรก็ตามแต่เราทำเป็นซ้ำๆมันมีเวลาที่เราต้องการจะตรวจสอบอะไรบางอย่างก็ได้นะ
อ่า
เช่นสมมุติว่าเรามีช่องทางที่ลูกค้าเนี่ยสั่งของกับเราได้ แล้วเกิดว่าถ้าเราเป็นโรงแรมอย่างเงี้ย OTA ยิงข้อมูลมาที่เรา
ครับ
แล้วเกิดระบบของเราอ่ะ
ครับ
ที่รับ request มามันเสียอยู่
อืมครับ
ถ้ามันเสียเนี่ยถ้ามันเสียปุ๊บมันลูกค้าก็ไม่สามารถจองห้องของเราได้ถูกปะ
ครับ
เราก็ให้ Manus เนี่ยตื่นขึ้นมาแบบว่าทุกๆชั่วโมงก็ได้
อืม
แล้วมาดูว่าระบบดีอยู่หรือเปล่า
หรือว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่แต่ว่าเราอยากให้เขาสรุปมาว่าวันนี้ต้องส่งสินค้าให้ใครบ้างอย่างนี้ได้ไหม
อ่าครับ
มันก็จะแบบว่ายิงมาเฉพาะคนที่ต้องส่ง เราจะได้ไม่ต้องไปตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนึงว่ามันมีการส่งแล้วหรือยังก็ให้มันคัดเลือกมาเลย
ใช่
เฉพาะคนที่ต้องส่งวันนี้ก็ส่งออกมาเลยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
หรือว่าอันนี้ก็ได้
อ่า
หรือว่าทำการตลาดก็ได้
ครับ
เราบอกว่าลูกค้าที่จะต้องมาพักที่เราอ่ะ
อืม
อย่างน้อยปีหนึ่งต้องมาสักหนึ่งครั้ง
ครับ
เราก็อาจจะให้ Manus เข้าไปดูใน Data หน่อยว่าตุลาคมเนี่ยกำลังจะตุลาใช่ป่ะ
อืม ครับ
ตุลาปีที่แล้วอ่ะมีใครมาบ้าง
อืม
เราช่วย list เป็นอีเมลมาให้หน่อย
อืม
แล้วบอกว่าให้ช่วยส่งโปรโมชั่นของตุลาปีเนี้ย
กลับไปหาลูกค้า
ไปหาลูกค้ากลุ่มเนี้ย
คนต่าง
มันก็จะส่งไปหากลุ่มนี้
ๆอืม
เป็นการทำการตลาดที่เรียกให้ลูกค้ากลับมาทุกปี
ใช่ใช่จะเป็นรายปีรายวันรายเดือนก็แล้วแต่แล้วแต่ประเภทสินค้านะ
อืม
สมมุติถ้าเกิดประเภทสินค้าเป็นประเภทที่แบบว่าต้องซื้อทุกเดือนอ่ะพี่พงษ์เช่นแบบน้ำมันพืชอย่างเงี้ย
อืม
น้ำมันพืชหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆที่อยู่ในครัว
ตามกลับให้กลับมา
ก็ส่งโปรโมชั่นไป
อันนี้คือเขาเรียกว่า marketing automation
ใช่โดยที่เป็นใช้เครื่องมือง่าย
อ่าครับ อันเนี้ยสำหรับ SME อะผมว่าใช้ได้เลย
ๆอืม
แต่ว่าถ้าสำหรับแบบว่าบริษัท Enterprise หน่อยก็อาจจะใช้ระบบที่เรียกว่า CDP
ครับ
Customer Data Platform
อืม
เราก็มี AI ข้างในตัวอย่างเงี้ย
เพราะว่างานมันคนละสเกลกันเนาะคนละระดับกัน
ครับปริมาณอาจจะได้เยอะขึ้นอย่าง Manus อย่างเงี้ยมันก็ตั้ง schedule ได้แบบอาจจะเป็น daily
Daily
แต่ว่าถ้ามี CDP ของตัวเองอาจจะภายใน 5 นาที
มีการคำนวณที่แบบซับซ้อนกว่านั้น หรือว่า real time กว่านั้นได้
ใช่ครับใช่ครับเออคราวนี้ถ้าเกิดว่าผู้ฟังครับมีไอเดียอะไรที่จะเอา
อืม
Manus ไปใช้ทำ automation
อืม
คอมเมนต์บอกได้เลยครับ
ได้หรือลองไปหาไอเดียแล้วก็ลอง run ดูแล้วถ้าเจออะไรที่มันดีๆอะเล่าให้เราฟังอีกทีหนึ่งก็ได้
ได้ในคอมเมนต์เลย
ในคอมเมนต์เลยครับ
ครับ ถ้าชอบนะครับแบบนี้อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไปด้วย
Subscribe เลยครับ
อยากฟังเรื่องเทคโนโลยีแบบเพชรเพชกดติดตามกันได้เลยครับ